อีกอย่างหนึ่งเขาพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเขาเคยได้ผลผลิตถึง140ถังในหน้าหนาว
140 ถัง140ถังนี้ถ้าเป็นชาวบ้านเรียกว่าอะไรเกียน40
เกณฑ์40
อ๋อกข41 47 48 49 50ไม่มี
ไม่
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก๊อฟจากเพจนาดีดี.com
สวัสดีค่ะ
อีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับเรายกกองถ่ายกันมาที่สมายบัฟฟาโลรีสอร์ทนะครับวันนี้ครับผมจะมาคุยกับน้องม่วยนะครับวันนี้กข85มาแรงเลยนะครับ
ใช่
สนใจวันนี้น้องม่วยจะมาอธิบายให้ฟังครับ
วันนี้นะคะเราจะพามาชมข้าวตัวใหม่กข85ข้าวกข85เนี่ยนะคะเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งเขาเป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง
ไม่ไวต่อช่วงแสง
เป็น ใช่เป็นข้าวแข็งข้าวพื้นแข็งนะคะคือข้าวพื้นแข็งล้วนและอายุของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ105วันถึง110วันเขาเรียกว่าลักษณะทรงต้นคือทรงกอมีคอรวงนิดหน่อยแล้วก็ลักษณะเมล็ดเนี่ยเขาจะเป็นเมล็ดข้าวเมล็ดยาวและเป็นข้าวคอเขาเรียกว่าข้าวรวงข้าวเต็มเมล็ด ลักษณะการสีดีเขาสามารถที่จะไปทำขนมจีนได้ เพราะว่าสามารถที่จะเทียบเท่ากับข้าวชัยนาทหนึ่งได้อันนี้ออกมาใหม่นะคะในการทำ
ปี 64นี่เลยใช่ไหมครับล่าสุดนี้จดทะเบียนแล้วเนาะ
ลักษณะ ใช่ใช่ จดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกว่าขึ้นอะไรนะขึ้
ขึ้นทะเบียนแล้วคือเป็นข้าวกข85ณตอนนี้นะคะข้าวตัวนี้คือจะได้ผลผลิตมากกว่าชัยนาทหนึ่ง
นทะเบียนกับกรมการข้าวแล้วนะครับ มากกว่าชัยนาทหนึ่ง
และ
โอ้
ก็ต้องบอกว่าปลูกไปแล้วเนี่ยการแตกกอดีมาก
การแตกกอดีมาก
และใบใหญ่สามารถหาอาหารได้ดีกว่าเดิม
มีข้อเสียไหมกข85
ข้อเสียเอาข้อดีก่อน
ข้อดีก่อนข้อดี
ข้อดี ต้องบอกค่ะว่าสามารถทนหนาวได้ถึง14องศา
โอ้โห14องศานี่ถ้าเป็นคนนี่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะหิมะตกไหม
และ อีกอย่าง <laughs> ยังไม่ตก
ไม่ตก
ยังไม่ตกค่ะยังไม่ตกและอีกอย่างหนึ่งเขาพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บเขาเคยได้ผลผลิตถึง140ถังในหน้าหนาว
140 ถัง140ถังนี่ถ้าเป็นชาวบ้านเรียกว่าอะไรเกียน40
เกณฑ์40
อ๋อ
เกณฑ์40หรือ 1,400 กิโล
1,400 กิโล
ต่อไร่นะ
ฮะ
ต่อไร่
อันนี้คือข้อดี
ใช่และข้อเสียของเขาเราอย่าใช้ปุ๋ยเยอะ
ปุ๋ยเยอะคือไนโตรเจน
เพราะว่าข้าวเขาเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของปุ๋ยเยอะมาก
การใส่ไนโตรเจนเยอะจะทำให้เป็น อ๋อ
เพราะเขาจะเป็นใบไหม้
โรคใบไหม้นะ
ใบไหม้ใบจุดนี่แหละสำคัญ
โอเคเลยในตระกูลกขนี่ส่วนใหญ่ไล่มาตั้งแต่กข41
ที่เรา
47 48 49 50ไม่มี
ไม่มี
อ๋อมีแค่85เนาะเนี่ยนะฮะตระกูลเนี้ยกขนะครับตระกูลนี้พวกนี้จะเป็นโรคใบไหม้เยอะนะครับอัตราการใช้ไนโตรเจนนะครับต่อไร่เนี่ยต้องน้อยลงนะครับ
85 ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
หรือการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับไม่ควรใส่เยอะนะครับเพราะว่าข้าวรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับเกษตรเขาก็วิจัยมาแล้วนะครับให้เราประหยัดปุ๋ยเถอะว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่ประหยัดปุ๋ยประหยัดยาคือเราต้องดูแลเรื่องเชื้อราแบคทีเรียไป
ครับ ไม่ใช่ว่าใส่เยอะๆแล้วมันจะได้ดีนะใส่เยอะๆเนี่ยก็มีผลเสียอยู่เหมือนกันนะครับครับ
เพราะว่าการแตกกอเขาเยอะมาก
ใช่กข85นะครับ จากตารางนะครับอายุเก็บเกี่ยวนะครับประมาณ110วันนะครับเมื่อปลูกโดยวิธีหว่านน้ำตมนะครับแล้วก็อายุเก็บเกี่ยวจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น120วันนะครับเมื่อปลูกโดยวิธีปักดำนะครับโดยนับจากวันแช่เมล็ดพันธุ์เลยนะครับชนิดข้าวนะครับ เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับมีปริมาณอะมิโลสสูงมากนะครับมีความคงตัวแป้งสุกอยู่ในระดับแป้งอ่อนนะครับข้าวสุกมีลักษณะสีนวลขาวค่อนข้างร่วนนะครับคล้ายพันธุ์ข้าวชัยนาท1นะครับเป็นข้าวชนิดแข็งนะครับผลผลิตเฉลี่ยนี่ดีกว่าข้าวพิษณุโลก2และดีกว่าข้าวกข47นะครับมีลักษณะทางศักยภาพให้ผลผลิตสูงนะครับ 1,173 กิโลกรัมต่อไร่นะครับค่อนข้างต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและโรคไหม้ได้ดีนะครับ อ่อนแอต่อโรคขอบใบแห้งนะครับทนทานต่อสภาพอากาศเย็นนะครับคุณภาพนะครับเมล็ดทางกายภาพนี่ลักษณะจะเป็นเมล็ดยาวเรียวนะครับทองไข่จะน้อยมากนะครับแล้วก็คุณภาพการสีถือว่าดีมากนะครับสามารถผลิตข้าวสาร 100% ชั้น 1 ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้เรื่องกข85นะครับเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการข้าวแล้วนะครับสำหรับวันนี้น้องม่วยฝากสถานที่นิดนึงครับผม
ค่ะ สมายบัฟฟาโลรีสอร์ทนะคะณสถานที่ของเราณที่นี้นะคะ จะมีทั้งห้องพักร้านอาหารร้านกาแฟค่ะ ติดริมทุ่งนาบรรยากาศดีโล่งโปร่งสบายนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ติดสายเอเชียด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอยู่ฝั่ง
ค่ะ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ขาเข้ากรุงเทพนะครับผม
กิโลเมตรที่ 132 นะคะม่วยข้าวปลูกนะคะ ขอฝากช่อง YouTube นะคะม่วยข้าวปลูกไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ จะมีข้อมูลเรื่องสายพันธุ์ข้าวต่างๆ และข้าววัชพืชให้ดูและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
และสำหรับผมนะครับวันนี้ก๊อฟจากเพจ นาดีดี.คอม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องม่วยก็คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ